กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักสู้คูสู้คนเด้อมาพบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากิน พามากินอีกแล้วพี่น้องนะ พามา อ่า เลิกงานใหม่ๆอู้เปิดให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งฝน ผมจะเลิกงานพี่น้อง คิดอยาก ซื้อหมูมาห้าสิบบาท อืม หมูห้าสิบบาทหั่น นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งยกให้พี่น้องเบิ่งนี่ซ้ำนี่นะพี่น้อง ห้าสิบบาทใส่ไข่สองหน่วย นะ ไข่สองหน่วยผัก ตามมีตามเกิดผักครับเอาเลยน้ำจิ้มข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อบ่ขมมื้อนี้ จุ่มหมู หม้อ เบิ่งพี่น้องป๊าดเบิ่ง คานอ่อนหลังบานใส่พี่น้อง เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินเด้อพี่น้องเด้อมาเอาหลายใหญ่ห่างพี่น้องที่ได้อีก กินพี่น้องโอ้ก่อนอื่น แก่เมื่อยพี่น้องบ่บ่ข้าวมื้อนี้มันสุกแก่เมื่อย โอ้ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม บุ้ย คักคัก ฮ้อน ทาน สุดยอดเลยพี่น้อง อู้ ห้าสิบบาท เดี๋ยวผมจะเอา โอ้ย โอ้โอ้ โอ้จานเฮา นี่นะพี่น้องห้าสิบบาท หลายๆเด้ มาหั่นบางๆอ่ะไว้ก่อน นี่ ผักกันลงเลยพี่น้อง นี่ อุ้ย ยอด ผักกาดขาว กินเองเนาะพี่น้องมันดึกแล้ว เลิกงานก็ดึกแล้ว ขึ้นยาร้อนๆสดร้อนๆ ฝนตกแน่บ่ตกแน่มื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ทานเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ทานซื้อทานมาสิบบาท สุกบ่ล่ะสิบบาทนึ่งเขาก็บ่สุกพี่น้องทานในกรุงเทพ มามาอืม หอมใบเลื่อยใส่เข้าไป คักคัก โอ้ แจ่วข้าวคั่วพี่น้องแจ่วข้าวคั่วเด้อ อืม คัก ปิดฝาไว้ซะก่อนพี่น้อง นี่อู้ขวน สุดยอด เอาถ้วยมาแต่ว่าที่เอาใส่ตัวนี้สิดีกว่านี่ ไปมา น้ำจิ้มเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ย่านบ่เห็นอยู่น้ำจิ้มเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาน้ำจิ้มโอ้ยบ่เห็นน้ำจิ้มดอกเบิ่งละอืม คักคัก ห้าสิบบาทก็กินได้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องอันนี้หลายมากมาย ห้าสิบบาท ไข่สองฟอง สิบบาทหกสิบ ผักบ่ได้ซื้อมื้อนี้ ซื้อแต่ผุละ งบหกสิบมื้อนี้โอ้ย เบิดค่าฟิกเซอร์ น้ำลำไย เบิดหลายกับน้ำลำไย น้ำลำไย สองแก้ว ร้อยหนึ่งร้อยกว่าร้อยสี่บาท อืม คัก โอ้แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้องหวาน โอ้แซ่บอีหลี <coughs> ขา ขาอ่อน คนมาจากหลังบ้านใหม่ๆครับนี่ขุดมาจากก้นหรือขุดบ่คือกันนะเนาะ ไว้นี่ซะก่อน ขาอ่อน อืม คักคัก อ่อนๆพี่น้องอืมแจ่วข้าวคั่วพี่น้อง แจ่วข้าวคั่วเด้อนี่เด้อ เข้ากันดีครับ ใส่ฝามันโหลดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ อื้อหือ อื้อหือ อืม หอมข้าวคั่ว บ่เป่าบ่ได้ <coughs> มันสิลวกลิ้น ผักกรอบ อืม เอาเว้ย น้ำซุปอือหือหวานหวานพี่น้องน้ำซุป มันเอาลงนี้เด้อ ห้าสิบบาทก็อิ่มได้พี่น้องกินผักหลายๆ สดน้ำหลายๆ ข้าวของมันแพงซุมื้อนี่ กินฮ้อนๆนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมากินนี่ น้ำใส่หน่อยหนึ่ง เห็นหูนี่ มีใส่เข้าไป พี่น้อง สด อือ บ่ต้องห่วงว่าถ้าถ้ามันเดือดแล้วมันเดือดตลอดเลยพี่น้อง อืม ขาอ่อน อืม เงินหมื่นกับบ่ทันใดน้ำเขาดอกพี่น้อง คัก อืม ตะแคงให้พี่น้องมึง อู้ อืมอืม เขาว่าฮ้อนแล้วจับหูเศร้าอีหลีพี่น้อง ผักกรอบ จุ่มข้าวเดี๋ยวเอาขึ้นเลย นี่ กินได้ โอ้ กินหอนๆแซ่บครับพี่น้อง ต้องเป่าเด้ถ้าบ่เป่าบ่ได้ มันลวกลิ้นแล้วก็แล้วเลยจบข่าวเลย อืม อืม มันเบิดแบต เปลี่ยนตัวใหม่ อืม คักคักพี่น้อง เอาลงเบิดเลย นี่ ห้าสิบบาท อ่ะ โอ้เดี๋ยวหลายพี่น้องห้าสิบบาท หมูห้าสิบบาท ไข่สองหน่วย ใส่เข้าไป ผักหลายๆใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป เที่ยเดียว นี่ พูดถึงเนาะ ยามไปเที่ยวไปหยังเนาะพี่น้องพกผ้าไปนี่ ซื้อทานมาถุงละสิบบาท กินได้สบายเลย อู้คักคัก เดี๋ยวปิดไปสักก่อนพี่น้อง พี่น้อง อุ้ยขวดเบิ่ง อือหือ สดหอนๆ คักกับแก้มก็ดีด้วยพี่น้อง ไม่ เออติดอยู่ น้ำซุปนี่บอกว่าแซ่บ อืม ไป หน้าหนาวคืออีกครั้งเนาะพี่น้องแบบนี้ สดร้อนๆ นี่ ห้าสิบบาทเฮากินได้อิ่มหมดแล้ววะ ใส่ซื้อผักมาหลายๆ งบร้อยอ่ะงบร้อยหนึ่งอืมเต็มที่ร้อยหนึ่ง หม้อใหญ่ๆ อืม อืม งบ งบร้อยหนึ่ง มันอาจจะ บ่แซ่บเท่าไปกินอยู่ร้านเพิ่นเนาะแต่ว่าอิ่ม อืม พี่น้อง เด็กๆเนาะแต่สิไปกินอยู่ไสเนาะ เฮาก็เฮ็ดกินซ้ำนี่แต่ว่าก็ก็อิ่มอยู่ แจ่วข้าวคั่วโอ้ อู้อู้ย่อยย่อยย่อย นี่ งบร้อยหนึ่งเผื่อไว้ อุ้ย ถ้า บ่เกี่ยวกับพิกเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม คัก อืมควร ฮ้อนบ่ฮ้อนยอดมือ น้ำซุปนี่ อืม สุดยอด เอาบวง เอาบวงสด บวงก็คือซ้อน นี่นี่นี่ บ้านผมเอิ่นบวง บ่คือสดแบบนี้ อืมมันได้ฟีลมันมันได้แบบ แซ่บแซ่บ อืม คักพี่น้องคัก โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเรื่อยๆเลยแหละ บ่เปลืองไฟ ไฟฟ้า แต่ว่าเปลืองถ่าน <laughs> พกพาไปได้ มีหม้อ มีเตา จบเลย พกไปเลย กินได้ กินได้แบบว่า ถ้าเราไปเที่ยวกินได้แบบว่าเออสว่างเลยเออ ขอให้มีถ่านแบบว่าโอ้ตุ๋นไปเรื่อยแห้งแห้งเปื่อยไปเรื่อยไฟมันสม่ำเสมอพี่น้อง อืม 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 โอเคครับ คลิปนี้มันสิยาวเกินไป ก็ ขอขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมอ่า มาติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณหลายๆ ก็อย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ